ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาทำอะไรที่สนุกสนุกกันนะคะ โดยที่เรามีแขกรับเชิญนะคะ ที่น่ารักน่า love มากๆเลยค่ะ AEBONG นั่นเองค่ะ พี่ AEBONG นะคะก็เป็นพี่ที่แบบเฮ้ยมอสแบบสนิทตั้งแต่เข้าวงการมาเลยพี่
หลายคนอาจจะยังไม่รู้
เอ้ยแบบตั้งแต่แบบครั้งแรกเลยอีเวนต์ไปเจอพี่เอก็แบบเฮ้ยได้เจอแล้วแล้วนะก็แบบน่ารักกับมอสมาตลอดมากๆเลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมาสลับกระเป๋าเครื่องสำอางกันค่ะ
ใช่ค่ะคือเราจะสลับกระเป๋าเครื่องสำอางกันแต่มันไม่ใช่แค่นั้นค่ะ
ใช่ธรรมดาไปเราไม่ทำ
อืมไม่เราจะปิดตาด้วยนะคะ
อืม
คือแบบจะมีความแบบรอดหรือไม่รอดนั้นก็ต้องมาดูนะคะ
ใช่
ว่าอาจจะหยิบนู่นนี่มาใส่แบบผิดที่ผิดทาง
นั่นนะสิ
หรือเปล่านะคะ จะรอดหรือปังนะคะ
จะสวยหรือเปล่า
ติดตามชมค่ะ นี่นะคะ
แล้วเสีย
คือมันมองไม่เห็นเลยอะสักติดเดียว
เฮ้ยมันมันทึบอะตายแล้วมอสโอเคอันนี้มองไม่เห็นนะ
แบบ มองเห็นจริงอย่าโกงน้องนะ
ได้กี่นิ้ว
ห้า
เออโอเคไม่เห็น
อ้าว อันนี้กี่นิ้ว
โอเค สองเหรอ
ผิดค่ะ โอเคถูก
โอเคอ่ะ
โอเคเริ่มนะตื่นเต้นนะพี่เอจริง
เอาเลยปะ
เอาเลย
เจอบางสิ่งขึ้นมาแล้ว
อ่าน้องว่าน้องเจอรองพื้นแล้วจากรูปร่างแล้วแคทวันดีชัวร์ๆเพื่อความ safe เราก็จะใช้มือทา
ใช่แล้วมันก็จะต้องเหลือเป็นหน้ากากไปไหม คืออารมณ์เหมือนเราแต่งหน้าตัวตลกแล้วเหลือแบบคือเอใช้รองพื้นของมอสคือต้องทาคอด้วยแน่เลยอะ
เวอร์สีผิวเราก็อาจจะไม่ต่าง
ลอง เฮ้ยนี่มันยากกว่าแบบว่า
ยากกว่าที่เห็นนะ
เออ
มาคิดว่ารองพื้น
ได้คิดว่าได้อยู่
เนียนแล้วตอนนี้หน้าเนียนมากแล้วนะสิ่งต่อไป
มีแป้งไหมอ่ะ
อันนี้แป้งฝุ่นแน่ๆมีเผาโอ้พี่เอกพี่ก็ใจดีกับน้องจังเลยอะ
เฮ้ยแต่นี่มีพัฟน่าจะใช่แหละไม่ใช่คอน contour
โอ้ยรอดแล้วรอดแล้วรอดวันนี้นะคะมอสก็จะเกาหลีเซ็ตแป้งแค่แบบกรุบกริบ
ไม่ใช่อะไรมองไม่เห็น
ไม่ได้ตั้งใจทำให้ perfect ปัดแก้มกันดีกว่าพี่เอ
เดี๋ยวยูมีเป็น palette เยอะมากเลยอ่ะ อะไรอ่ะ
นี่คือความตื่นเต้นค่ะ
นี่จับอันนี้จับแล้วมี texture เป็นเหมือนหัวใจเลยนะคิดว่าน่าจะเป็น blush on ไหม
โอ้ย มันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ประเด็นคือปิดตาแล้วจะกะแก้มจะไงวะเนี่ย ไม่รู้ว่าสีที่ได้มานี้จะเข้มเบอร์ไหนอ่ะ
สิ่งนี้ sleek ชัวร์ๆค่ะกลางๆละกัน
แก้มเราจะแก้มต่ำมากเพราะว่าติดดี
เป็นเทรนด์แก้มต่ำ อ่ะ
แปรงนางเยอะมากเลยเออจับไปคืองงแปรงไหนเป็นแปรงไหนโอเค contour ไหม
โอ
ยากไปไหม้ ยากเลยเหรอ
อ่ะไม่กลัว
อันนี้นะคะไม่รู้ใช่ไหมอ่ะแต่ palette ข้างบนมันเป็น ทำไมรู้สึกมันมีความเป็น layer สองอัน
เอ้ยก็อาจจะเป็น contour ไล่สีหรือเปล่าน้องว่าใน
อ่ะ
sleek เนี่ยมันน่าจะต้องมีสักสีเป็น contour ไม่หน่อยดิ
ไม่ได้มั้งเฮ้ยแต่ได้อยู่บางบางอันเราสีได้อยู่
โอ้ ย อันนี้เป็น contour ของหมอนะคะ
นี่เราชูไปแล้วก็ไม่รู้ว่ากล้อง
กล้องอยู่ไหน
กล้องอยู่ไหน
ไอ้กล้องถ่ายอยู่หรือเปล่านะ
เดี๋ยวนะ ต่อมาค่ะมอสเราจะทำอะไรต่อดี
ไฮไลท์ดีกว่า
ไฮไลท์นะคะพี่ว่าพี่เห็นเบกก้า
เห็นเหรอ
ไม่ใช่เห็นพี่จับได้เบกก้าเออพูดผิดเพราะว่า
รายะเอบอง
นี่ไง น่าใช่
มันหายไปอีกแล้ว
นี่นะคะ แกล้งพี่ไปเนี่ยเบกก้าสีอะไร
โอ้ยมีอยู่สีเดียว โอเคมาต่อปากก่อนนะ
อ่ะ ยากแล้วอะ
ยากมากอันนี้ไม่ใช่ปากแน่ๆ
สีไหนดี
เฮ้ยอันนี้รามคราม
อันนี้เหมือนลำคามแต่กลัวสีแบบเอิ่ม
มาสู้ๆใจใจเปล่ารามคามเปล่า
เอาจริงเหรอ
featuring ไงรามคามสวยงาม
แกแกล้งฉัน
หนึ่งสองสาม
อ่ะสีไหนวะ
พี่ก็ เฮ้ยใช่กลิ่นนี่คือรามคามแต่ว่า
ใช่อะแต่สี เลย
Where is my lips กระจับปากคืออะไรอุ๊ยเข้าตา
ทาสองสีได้ไหม
ถ้าอยากเปรี้ยวก็ได้เลยค่ะ
อันนี้ได้ไหมอันนี้คอนซีลเลอร์หรือ glitter หรืออะไรเนี่ย รอดไหมอ่ะ นี่ถ้าเกิดได้ยินเสียงหัวเราะของตากล้องนี้น่าน่าน่าคิดนะ
แต่เขายังเงียบอยู่นะแสดงว่าเราอาจจะสวยอยู่โอเคต่อไปเนี่ยเราจะมาแต่ง part ที่เป็นตากันนะคะ
ค่ะลูกเสือนะคะสามนิ้วลูกเสือเนตรนารีวากาลี
สาบานว่าเราจะไม่ลืมตานะพี่เอห้ามห้ามโกงน้อง
สาบานนะ โอเค
รู้สึกว่าอยากซ่อมใต้ตาก่อนนะตอนนี้
<laughs> คงเป็นหน้ากากอะ
อายแชโดว์เหรอ
อายแชโดว์ โอ้ palette นี้เป็นหลุมๆนะคะหลุมเยอะขนาดนี้น่าจะเป็นนิก
อ๋อเหรอไม่รู้
แน่เลยสีอะดิ
อันนี้ก็น่าจะเป็น palette เหมือนกัน หลุมไม่ใหญ่น่าจะเป็นอายแชโดว์
โอเคตัดไปนะคะ
หลุมกลมๆมันไม่ค่อยรู้จักอะ
ไม่มีขายในไทย
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะการที่จิ้มหลุมหนึ่งมันจะกลับไปหลุมเดิมไม่ได้แล้ววะ
เราก็ต้องจำไว้ว่าเราหลุมไหน
จำไม่ได้ไหมโหมายังกับว่า <laughs> รังผึ้ง
เอาสีนี้ละกันเป็นดวงล้วนๆ
ลุคนี้เราจะไม่เน้นสวยนะคะ
เราเน้นโชว์ความสามารถ
ใช่ ซึ่งเรามองไม่เห็นด้วย
โชว์ skill
จากสถิติแล้ว palette มันน่าจะแบบสีเข้มอยู่ข้างล่างไหมข้างบนก็จะเป็นสีแบบเอาไว้ไฮไลท์อะไรอย่างงี้ไหม
ตรงนี้จะหมอจะ cat eye นะคะ วิ่งหางออกเบาๆ
พี่ขอ contour เบ้าแล้วกันนะคะใช้นิ้วตลอดเลย
เสร็จแล้วเหรอตาสองข้างอ่ะ
สองข้างไปแล้ว
โอ้โห
แล้วก็เดี๋ยวขัดอะไรวะโหนกคิ้ว
เขาจะเลิกให้เราเป็น beauty blogger ก็วันนี้ละค่ะ
ก็วันนี้
ก็วันนี้แหละ
ทักษะการแต่งหน้าแม่งสองคนไม่ได้เลยนะขีดตาอะไรอย่างงี้ปะอันนี้ไม่รู้อันไหน แต่อันนี้มีความต่อเนื่องกันน่าจะเป็นอะไรนะ อะไรนะคะพี่เขียนอะไรเลยนะ
จะรอดไหมวะ
เออดิอันนี้มันมีความเป็นดินสออะ
ไม่น้องมีไงไม่ได้สอนอยู่เป็น slim pencil นะคะ
ยังไม่มีที่เขียนคิ้วที่มีหางเป็นนั้นหรอ
หุย มีมันอาจจะอยู่ในปลอกโหย
แอะ
รู้สึกถึงความยากเลยอะ
คิ้วอยู่ไหน เขียนคิ้วเป็นอะไรที่ยากมากเลยอะ
ยากมากอะคือลืมตายังแบบ
ยังไม่โต
ยังไม่เท่ากันเลยอะเออเออ
เหมือนแบบเราจะพี่จับหัวคิ้วใช่ป่ะแล้วเหมือนเราจะเอาดินสอลงไปลงอะมันแบบไม่ได้อะ
ไม่ไม่ลง
ข้างหนึ่งมีแปรงก็เอาใส่แปรงไป โอเคไหม
อ้าวนี่เสร็จแล้วเหรอคิ้วน่ะ
เสร็จแล้ว ไวเนาะ
อุ้ยน้องยังไม่เขียนอายไลเนอร์เลยอะ
เขียนเลยค่ะพี่เขียนเสร็จแล้วค่ะ
เฮ้ยอันนี้มาสคาร่าอ่ะปัดมาสคาร่าละกันอันนี้ Maybelline Push Out ดูหน่อย
นี่ไม่ใช่อ่ะมีความแกะออกมาแล้วเย็นอ่ะ
อ๋อหมุนออกมาเหรอ
ใช่แล้วก็เป็นแท่งเหมือนคล้ายๆอายไลเนอร์
โอเค
อือฮึ
นี่ว่านี่สวยนะ อาจ
ไม่มั่นใจตัวเองเลยอ่ะ
อาจจะสวยกว่า tutorial ที่เปิดตาด้วยซ้ำพร้อมยังพี่เอ
พร้อมไหมพร้อม
เชื่อเธอความจริง
ก็ต้องพร้อม
พร้อมคิดว่า
เอาเอาหน้าใกล้ๆเอาหน้าใกล้ๆจอ
เต็มสิบคิดว่าให้ตัวเองเท่าไหร่คะ
ให้แปดเลยอ่ะ
ให้แปด
คิดว่าหยิบไม่ผิด
total look นะคะ finish look ไม่เราต้องโพสก่อนนะคะเหมือนแบบ อ่าโอเค
อ่าโอเค
พร้อมนะสามสามหนึ่งลืมตานะหนึ่งสามสองหนึ่ง
ค่ะ
เฮ้ย โอ้ยแย่เว้ย
เฮ้ยนี่สวยเว้ยปะ
อ่ะมันส่องกระจกกัน
ขอดูกระจกนะ ปากสีอะไรวะ
เฮ้ยพี่คือดีมากอ่ะเฮ้ยขัดเบ้าสีดำอ่ะ
ใช่เหรอแล้วมันสีเดียวกันเหรอ
ดีงามมากดูดิดูดิ
เฮ้ยนี่ก็สายฝอมา
โอ้ยทำเล่น
ได้อยู่นะ
เฮ้ย ดูตาสิ
ตาได้อยู่นะ
โอ้ พี่
นี่มีความ glitter บังเอิญไหมปะ
เออ glitter ดีมาก
คิวเป๊ะอยู่
โอ้ยคิวเธอดีอ่ะแต่คิวคิวมอสแย่มากเลยอ่ะ
คิวได้อยู่ได้อยู่คิวมอได้ดูดิปากสีอะไร
คือตอนแรกคิดว่าจะแย่กว่านี้
ทำไมปากดำๆแปลกๆวะใช้สีอะไรไปวะ
เธอใช้สีอะไร
contour ได้อยู่นะ
โอ้ยเออไปข้างนี้คือขวานฟ้าหน้าดำที่แท้จริงคือจะบอกว่านี่พี่เอโชคดีมากเนี่ยมอสวางกับดักไว้คือใส่ palette ที่แบบ
ใจลายมาก
ที่แบบเหมือนกันเดะสองอันไว้แต่คือถ้าสมมติเราโชคดีนะก็จะหยิบอันที่เป็นแบบรอดแต่อันนี้คือแบบแต่งยังไงก็จะต้องแบบเจอสีอะ
ดูดิ พังอ่ะ
เออ
รับรองพังอ่ะ
เออมอสวางกับดักไว้ทุกอันเลยคือ blush on เนี่ยอันนึงก็จะเป็นสีแบบแรงๆอีกอันนึงก็จะเป็นสี
อันนี้คือตายนะ
soft
เดี๋ยวนะข้างนี้ให้อะไรหนักมากข้างนี้ contour หนักมาก
ๆเออหยินหยางค่ะอ้าสนุกสนาน
เป็นสาวผิวแทนนะ
ผิวแทนที่จะสวย
อันนี้ก็คือหน้าลอยมาก
ฟรีค่ะหวังว่าเพื่อนๆนะคะดูคลิปนี้แล้วจะได้ความเพลิดเพลินเออ
เอาไปเล่นกับเพื่อนเนาะ เอาไปเล่นกับเพื่อนสาวสนุกแน่ๆเลยอะ
เออถ้าใครว่างๆก็ลองเล่นดูนะคะแล้วก็แท็กมาให้เราดูด้วยเนาะ
ใช่ เนาะโอเค
ค่ะก็ถ้าใครดูวิดีโอนี้อยู่นะคะก็ชอบวิดีโอนี้อย่าลืมไปกด subscribe channel พี่เอด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็ถ้าอยากดูอะไรอีกอยากเจอพวกเราสองคนอีกคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะด้านล่างค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วขอตัวก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ได้เลย บ๊ายบาย